เพิ่นต้องเรียนตากแดด
อืม จะจุดบรรทัดเหรอ
FC
ครับ
นั่งไม่ได้ครับกระเด็นตรงเนี้ยต้องไปไกลๆเลยแหละ
ครับอันนี้ก็รอดูครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะปิดเสียง
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ
รอเออ
นะครับ
เตรียมเรียนเด้อบัดนี้เฮา
เอา
ก็
นี่ครับใครอยากเห็นเลข
FC ก็ลดเสียงหน่อยก็ได้นะเสียงอาจจะดังนะครับ
นะครับใครเข้ามากดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย กดติดตามด้วยนะครับช่องผบจร
ตอนนี้ลุงพลก็หยิบ
ลุงอย่าเพิ่งจุดง่ายเด้อเพราะว่าช่องลุงเพิ่งขึ้น
เดี๋ยวจะเสียงดังบ่
ทุกคนจุดประทัดนะครับเตรียมปิดเสียงนะครับจุดประทัดนะครับทุกคน
เออ
อย่าตกใจ
นี่ครับลุงพลก็แจ้ง
เบอร์บ้านกกอก
คนข้างบ้าน
แดง
คน
ปรับใจลูกชายแน่ใจปรับใช่ครับผม
ที่อยู่แถวนี้ครับว่าจะจุดประทัด
ภายนอกอย่าตกใจครับ
เป็นน้ำใจเล็กๆ
ห้ามแคปนะ
ถ้าปิดเสียงได้ไหมเนี่ย
น้อย
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับเดี๋ยวเราดูเลขกัน
ๆไม่แบบไม่อัดเสียงเลย
อืม
ไม่ได้ครับ
ลั่นเลยครับ
เอาละครับ
คลิปนี้ขอลั่นๆนะครับไม่ปิดเสียง
ครับ
คลิปนี้ครับใครเข้ามากดไลค์แล้วกดไล
คลิปนี้ต้องดังมากไปทั่วโลก
นี่นะครับ
ค์กดแชร์กด subscribe แล้ว1,800 แล้ว
FC ท่านไหนกลัวเสียงดังก็ลดเสียงไว้รอเลยนะครับ
ตาชานตาชานถ่ายคลิปหน่อยตาชาน
แล้วก็เพิ่มเสียงตอน
ถ่ายไหม
ประทัดจุดแล้วนะครับ
จุดหรือยังนี่
5 4
กำลัง เอาไหม
เอาแล้วนะครับ
3
เปิดเครื่องไม่ทันแล้วตา
2
วินาทีนับถอยหลังนะครับ
1
ไม่ทันแล้ว
1แล้วนะครับ
0 0 0 0 3 ตัว
ศูนย์นิด ศูนย์หน่อย
0 4 ตัว
เอาแล้วนะครับ
เอาละครับปิดเสียงครับ
เอาแล้วนะครับจุดแล้วนะ
เอาละครับ
ลุงพลจุดประทัดไปแล้วนะ โอ้
ว้าว
เอาลุ้นแหละทีนี้
โอ้ย
ลุ้นทีนี้ลุ้น
เสียงดังเลย
ลุ้นหน่อย
FC เตรียมแคปหน้าจอครับลุงพลถือเร็ว โอ้ย
ดังดังดัง
ลุงพล มาถือเร็ว
6 2
เอาแล้วนะครับ
โอ้ย
เอาแล้วนะครับ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอลุงพลถือให้ลุงถือให้ลุงถือ
เอาแล้วนะ
เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับเดี๋ยวให้ลุงพลถือนะครับ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอ
679อีกแล้ว
เอาแล้วนะครับ
697 697 79อีกแล้ว
โอ้น้ำตาแตก
ฮะ
นี่ครับ
เอ้า
นี่ครับเลข
6 2
โอ้
นะครับ
6 9 7 นะครับ
มันคือคักแท้
ไม่เจอ
แคปหน้าจอแคปหน้า
โอ้ย
ไม่เห็นเลย
จอครับ
62697นะครับ
โทษโทษโทษ
นี่ครับ
โอ้
ไปหน่อย
โอ้มันบ่เห็น
นี่นะครับ
ไหนไหน
แคปหน้าจอแคปหน้าจอ
ครับ
62697
โอ้โห
โอเคครับ 97
เอานะครับ
ทำไมเลขมันวนเวียนอยู่แถวนี้จังเลย
อีกแล้ว 997นี่ละ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอ
7997อยู่นี่แหม่ว่าไปใส่อีกเสีย
เอาแล้ว โอเคนะครับ FC ครับเราก็เห็นกันแล้ว
62697นี่ครับโอเคนะพี่นะหายข้องใจนะครับ
เดี๋ยว
แคปหน้าจอด่วนนะฮะ
นี่ก็วันที่8วันที่9นะครับ
ครับอันนี้ก็
ไล่วันแล้วทางโน้น
แคปหน้าจอแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอ
ชัดๆเลยนะครับ สามตัวสองตัวครับ
นะครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ
เอาไปแล้วบ่เจ้า
โอเคครับทำไมจุดประทัดครั้งนี้ผมร้องไห้ครับผม
ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่
นี่
ควันมันเข่า
นะครับ FC
มาครับมาครับ FC
ตา
นะครับ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอนะ
ให้แคปหน้าจอไว้เฉยนะไม่ได้มีอะไรนะฮะ
ครับผม
แคปไว้ซื้อๆพี่น้อง
บ่ได้บอกหวยนะ
โอเคครับไปลงไปอธิษฐานจิตฝากกับพระพรหมไว้
ครับ
นี่เอาทางนี้นี่
ทางนี้มุมสวย แจ๋ว โอ้ยแจ๋วเหมาะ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 
แคปหน้าจอแล้วช่วยเข้ามาดู แคปหน้าจอครับแคปหน้าจอ
แคปไม่ทันไปดูช่องในได้นะฮะ
626 62697นะครับเลขที่ออก
เลขอะไรครับพี่
รหัสไปรษณีย์
อ๋อ
เลขประทัดเลขประทัด
เลขประทัดนะ
เลขประทัดเลขประทัดครับเลขประทัดนะครับดูแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอ
นี่นะครับ เห็นไหมครับ
ประทัดวันเปิดตัวนะครับวันเปิดตัวเซรั่มนะครับ
นี่ครับแคปหน้าจอนะครับ นี่แคปหน้าจอใครเข้ามาตอกบัตรได้ด้วยตอกบัตรเลยครับตอกบัตร
ที่จุดพลุนะฮะ
กดติดตามด้วยครับ มาลุงร้อน
โอเคนะครับ
เรียบร้อยครับลุงเอาไปไว้ที่นู่นนะครับพระพรหมเลย
โอเคนะครับ FC ครับเป็นเลขประทัดที่
62697 ไปไว้
ถูกจากงาน
เอาถ่านมาที่พระพรหมเลยครับ
ที่เปิดเซรั่มนะครับ
ไว้ตรงซอกเหมือนเดิมครับข้างซ้าย
ก็ FC จะ
นั้นอยู่ข้างขวา
นำเลข ที่ได้ไปทำอะไรก็
แจ๋วนะฮะ FC ผมกำลังแต่งหน้าปกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
แล้วแต่
เกือบทิ้งปากกาเลยนะฮะวิ่งมาเลยตกใจ
สุดยอด
ดูน้ำตาผมไหลปวดโอ้โห
ให้พระพรหมเหยียบไว้นะครับให้พระพรหมสะกดไว้นะครับ
ตาไหล
ดูย้อนหลังได้ในคลิปนะครับนี่ไป นี่เรียบร้อยแล้ว FC
สาธุนะครับได้ดูแล้วนะครับ
ก็
FC เนาะ
แคปทันก็ได้นะครับทุกท่านไม่ได้ให้หวยนะ
กี่พันนัดอ่ะ
199 มั้ง
2,000 นัดเลยน้องโง่
รู้เสร็จนะ
2,000 นัด
2,000 นัดครับเมื่อกี้
2,000 นัดเหรอเนี่ย
วิ่งหูเลยนะบางอย่างนี่
หมายังงงเลยนิกกี้ก็งง
นึกว่า199 ดอก 2,000 นัด
2,000 นัด รัวเลย
เออ เสียงดังบัง
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ลุงพลจุดประทัดนะคะหลังเปิดเซรั่ม
นี่นะ
ทีพีสกินเนาะ เอา จุดประทัดไป2,000 นัดค่ะ แคปหน้าจอไปแล้วนะคะ
ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะครับ
ครับนี่ก็
เสร็จแล้วนะทุกท่าน 2,000 นัดภายใน ไม่ถึง1 นาทีนะ
ครับนี่ก็เร็วมากครับ ประมาณ2,000 นัดครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ